รายการดวลเพลงชิงทุน เป็นจังไดเนี่ยอันผู้ละคนเพิ่นว่าอันอุ้ยอุ้ยข้างหลังอันน้องกีตาร์ซั่นน้องกีตาร์อันบ่มีหม่องยืนได้บ่อันที่เพิ่นร้องว่าอันอิหยังหม่องยืนหม่องยืนบ่มีหม่องยืนคือบ่นั่งโลดว่าซั่นเพิ่นว่า แม่จำได้ได้ค่ะคุณแม่น่ารักนะคะฝากไว้นำในเด้อค่ะศิลปินตัวน้อยๆศิลปินน้องใหม่นะคะกีตาร์นิพาพรฝากอ่าเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องบ้านเฮาชาวจังหวัดพิจิตรอีกจักคนในเด้อค่ะ
ขอเสียงปรบมือกับลูกสาวครูสลานะครับกีตาร์นิพาพร เป็นศิลปินที่นอกจากมาร้องเพลงแล้วก็พาแดนเซอร์มาไม่พอยังพา
ครับ
เอฟ ซี มาด้วย ปกติทีมงานดวลเพลงชิงทุนอยู่ในรายการเขาจะทำหน้าที่เป็น backstage เป็นผู้ดูแลทั้งหมดนะ
อ๋อ
แต่ว่าฝ่ายกรี๊ดนี่เขาจะมีอีกทีมหนึ่ง
ครับ
แต่วันนี้มาทำหน้าที่เป็นฝ่ายกรี๊ดเอง
อ๋อ พอกลับไปปั๊บนะก็อยากเลิกไปเลยจะไปกรี๊ดนะอยู่ในสตูดิโอต่อ
เวลากรี๊ดให้กระชับกระชับด้วย
อ่า อ๋อมีเทคนิคนะ
ครับ
ก็มีเทคนิคนะครับอ่ะโอเควันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับมาฟังเพลงกันอย่างฉ่ำหลายสไตล์เลยในสไตล์ของน้องกีตาร์ด้วยที่ร้องเพลงได้หลายเพลงมากเมื่อกี้นี้นะฮะ คนนึกว่าต่ายอรไทยมาเลยนะคุณครูร้องดีมาก
ครับ
จริงร้องดีจริง
ก็มาทำหน้าที่แทนพี่ไผ่
นะ ใช
นะครับเราติดงานวันนี้เมื่อสักครู่พี่ไผ่พงศธรมาไม่ได้แต่โอนเงินเข้าบัญชีวัดคงคารามหนึ่งหมื่นบาทครับพี่น้องครับขอเสียงปรบมือ
่
รวมทั้งพี่ต่ายอรไทยเวียงนฤมลทุกคนก็ส่งร่วมทำบุญผ่านการโอนเข้าบัญชีของวัดคงคารามเนาะนะครับตอนนี้ยังนับกันอยู่ครับ เงินหน้าเวทีก็ยังนับกันอยู่ เงินที่โอนเข้าแบงก์ก็ยังนับกันอยู่แต่ตรงนี้ก็ยังอยากได้อีกอยู่
นะ
อยากได้อีกอยู่
อยากได้เรื่อยๆนะเพราะยังมีศิลปินด้วยนะครับครู
ครับ
นะ
วันนี้เสมือนเราปิด โชว์ในภาคกลางวันและเราจะเริ่มโชว์ในภาคกลางคืน ตอนแรกนัดพี่น้องว่าจะจบภายในห้าโมงเย็นตอนนี้ประชุมกันเรียบร้อยขยายเป็นหกทุ่มแล้วกัน ถ้าใครยังไม่มาให้กลับมาอีก
ครับ
นะครับใครเหนื่อยไปอาบน้ำแล้วกลับมาใหม่ เพราะว่าตอนนี้มนแคนแก่นคูนไม่เคยเห็นเต็มทีมขนาดนี้ส่งทีมงานมาตั้งเครื่องดนตรีเสร็จสรรพเรียบร้อย ปกติไปรับเชิญจะไปร้อง ห้าเพลงหกเพลงแต่มาที่ คงคารามาที่บางคลาน จัดเต็มเพราะนี่คือพื้นที่ของยอดรักสลักใจครูบาอาจารย์ของเราศิลปินทุก
ครับ
มาที่นี่มาร่วมทำบุญมาไหว้บารมีหลวงพ่อเงินแล้วยังมาร่วมรำลึกถึงศิลปินซึ่งเป็นต้นแบบก็คืออาจารย์ยอดรักสลักใจด้วยนะครับ
ครับ นะฮะเอาล่ะนี้ก็ขอขอบคุณนะครับในศิลปินจากแกรมมี่โกลด์อีกคนนะครับกีตาร์นิพาพร
ขอเสียงปรบมือครับ
ครูครับนะอย่างที่เราได้เกริ่นเกริ่นไปนะครับว่าเรามีศิลปินหลายๆคนที่วันนี้ติดภารกิจนะติดงานนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยโอ้โหอยู่ไกลๆนะครับก็ได้ส่งกำลังทรัพย์มานะครับมีศิลปินอยู่ท่านหนึ่งครับซึ่งตั้งใจมากนะครับและทุกครั้งที่เวลาเขาทำอะไรเนี่ยเขาทำจริง
ครับ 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 ครับ
ทำจริงแล้วก็เอาเรียกว่าทำให้เห็นต่อหน้าเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ได้มีการบอกว่าเนี่ยวันนี้ที่จริงอยากจะมาแต่ว่าใจเนี่ยเรียกว่ามาที่นี่แล้วตัวเนี่ยขอไปใช้แรงงานช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางภาคเหนือก่อนซึ่งตอนนี้ยังมีหลายๆและที่เคยไปนิดเดียวสุโขทัยนี่ยังแบบว่า
ครับ ยังหนักอยู่
ยังหนักอยู่นะแบบน้ำถึงถึงอกเลยนะครับแล้วก็นำตรงนี้ไปช่วยในตอนนี้บอกว่าเมื่อคืนก่อนครับเล่นคอนเสิร์ตได้ติปหน้าเวทีนะครับประมาณ แปดหมื่น กว่าบาท ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับน้องคนนี้นะครับกำเงินจากหน้าเวที แปดหมื่น กว่าบาทเมื่อคืนก่อนที่ได้มีการไปแสดงนะครับคนที่ร่วมกันทำบุญเงินตรงจุดนี้นะครับนำมามอบให้กับ ผ้าป่าลูกๆนะครับในวันนี้ด้วยอีกหนึ่งแรงเหมือนกันแล้วก็ได้จำนวนเงินไม่น้อยเลยนะครับและนี่คือเงินสดๆครับเมื่อคืนนี้จากก้องห้วยไร่ครับ
ตั้งใจจะมาที่นี่และขึ้นชื่อและก็มีรูปปรากฏแล้ว
ใช่ครับครูครับ
แต่ปรากฏว่าสถานการณ์ อุทกภัยน้ำท่วมพัทยาและก็ไล่ลงมาก็เขาจะเป็นคนอุทิศตนให้กับการช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยมาตั้งตั้งแต่ไหนแต่ไร
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทุกครั้งที่มีผู้เดือดร้อนไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่จะเห็นก้องห้วยไร่อยู่ตรงนั้นเสมอ
ใช่
เพราะฉะนั้นจึงกราบขออภัยพี่น้องที่ไม่ได้มาปรากฏตัวบนเวทีในวันนี้แทนน้องก้องห้วยไร่นะครับแต่เขามอบปัจจัยที่เขาได้